สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมานำเสนอคำศัพท์หมวดอาชีพ ประกอบไปด้วย 10 คำ 1. Accountant นักบัญชี 2. Artist จิตรกร นักศิลปะ 3. Actress นักแสดงหญิง 4. Astronaut นักบินอวกาศ 5. Announcer ผู้ประกาศ 6. Designer นักออกแบบ 7. Guide มัคคุเทศก์ 8. Architect สถาปนิก 9. Baker คนทำขนมปัง 10. Model นางแบบ ขอจบการนำเสนอคำศัพท์หมวดอาชีพทั้ง 10 คำ ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ